First procession is the Upakut Buddha Image Parade. On behalf of Roi Et Province, we appreciate the kindness of His Majesty King Bhumibol Adulyadej, who graciously bestowed a royal Upakut Buddha image on the fifth of December nineteen ninety-three for worshipping in Phra Upakut Parade ceremony at the Roi Et Bun Phawet Festival every year.
พระอุปคุตพระราชทานจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระแกะสลักจากไม้พระศรีมหาโพธิ์ลงรักปิดทอง มีรูปลักษณ์ตามคตินิยมทุกประการ และเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ อีกทั้งได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
โอ้ โอ้ยโอ้ยนอ เลี้ยวเห็นทิวทุ่งโยน กวยยนโยนโอนเอ็นกวย เป็นคิดขอดสาวว่าเงาสวย รวย ลมปีกวยย่อยใหญ่ป่านฝ่ายตอนย้อนใส่กอง ยินกระดิ่งดังกองมาแต่โงสาลา พองผสมเสียงโป่งโป่งโป่งถึงเสียงของ เป่งตุ่มเป่งเป่งเป่งเสียงกองเสพวงงานมาทาง ทง คนกะลงหลังลาย ลายลายหอมพวงพลาน เมื่อนี้แอร์เอเชีย ได้มาร่วมกันสืบสร้างฮีตของบุญเดือนสี่ แบ่งสิ่งสรรอันดาดีปรามีมาตอนหมายทอนเข้าห่วมโหม สมสิงเฮแหนหอมน้ำหอยทอง เก่า บุญพเวทเทศมหาชาติของเฮา สิบสามกันดื้อหมู่เจ้า จำไว้อย่าสิลืม บุญใหญ่ชาวอีสานเฮานี้ แอร์เอเชียมาห่วมพร้อมนามัดน้อมเข้ามา ว่า ละไผมาในมือนี้ โอ้ยดีแท้ แม่นห่วมบุญ นอคุณยาย โอ้ยโอ้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะในงานบุญมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดในปีนี้สายการบินแอร์เอเชียก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานงานประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในชุด แอร์เอเชียน้อมวันทาบูชาพระอุปคุต โดยขบวนวัฒนธรรมที่ทุกท่านได้เห็นนี้จะสื่อถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดโดยสวมชุดพื้นเมืองที่สวยงามดัดเย็บจากผ้าสาเกตประจำเมืองที่ถักทอด้านฝีมือภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมายาวนาน โดยมีผู้บริหารสายการบินแอร์เอเชียเข้าร่วมขบวนครั้งนี้ด้วยค่ะคือคุณประภาพรจันเจริญผู้จัดการสายการบินแอร์เอเชียจังหวัดร้อยเอ็ดและคุณจุธาพัฒน์ปิติประภาดาผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์และทั้งนี้ก็ยังมีลูกเรืออีกสองท่านนะคะที่ถือป้ายนำหน้าขบวนคือลูกเรือเกตเกตสิรินและก็ลูกเรือสมัยณัฐนาถซึ่งปกติน้องทั้งสองก็จะทำหน้าที่ให้บริการผู้โดยสารบนเครื่องบินแต่วันนี้ก็ได้เข้าร่วมขบวนวัฒนธรรมที่สวยงามในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือชื่นชมจิตศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของชาวแอร์เอเชียที่ได้ร่วมสืบสานประเพณีบุญผะเหวดของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ
And this year we have an honor from AirAsia to be a part of the great grand event Boon Pawet twenty sixteen. The procession is presenting the culture and lifestyle of Isan people. The participants in the parade, as you can see, are in Saket fabric, which is woven in very unique pattern. Ladies and gentlemen, please enjoy the performance that AirAsia brought to us today, paying respect to Phra Upakut by AirAsia.
สำหรับ หมอลำที่ลำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือหมอลำธินกรบุญแสงครับ
สายการบินแอร์เอเชียได้ให้บริการที่ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ด วันละสองเที่ยวบินนะคะพี่น้องชาวร้อยเอ็ดสามารถใช้บริการ บริษัทแอร์เอเชียได้นะคะ ขอเสียงปรบมือแสดงความชื่นชมจิตศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของชาวแอร์เอเชียด้วยค่ะที่ได้ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญผะเหวดของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับหนึ่งในส่วนของ